สวัสดีหนีเห่ามาระวังนี่เกมเป๋าตุงของเราอยู่กับเกมนี่เลยแนวโจ๊กเกอร์นะอ้าวว่าเอาทุงมาวังนี้สามร้อยกว่าบาทเท่านั่งปรับเบรกไปกล่องเลยสิบห้าแล้วก็สปริงไปเลย ใครผังไปผังมาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้อัวละกลางอ่ะเปิดเสียงมั่งหน่อย ไปสปริงต่อไปเลยเกมนี้มันเป็นเกมใหม่ที่เพิ่งมาลงเลยนะใครที่เป็นแฟนตัวยงของ ไอ้เจ้าโจ๊กเกอร์ก็เฮ้ยอะไรมา แล้วมันก็เป็นระเบิดเว้ยระเบิดปุ้ม ยังไงสิบสาม free game เว้ยเอาว่าเอาว่ามังหมาลวกเร็วแล้วเกินเอาเลยละกังนะหัวจับไปแบบลวกเร็วสามสิบห้าคูณสามหนึ่งร้อยห้าบาทไปกันต่อเลยละกันเกมโจ๊กเกอร์โจ๊กเกอร์ยิงเว้ยโจ๊กเกอร์ยิงเว้ยอย่าลืม add มาหาอัวเลยละกันอยากเล่นเกมแบบนี้นะลิงก์ใต้ล่างอัวใส่ไว้ทุกๆคลิปละกันอ่ะเก้าบาทเว้ย แล้วจะดีใจทำไมว่าเก้าบาทอ่ะมันไปเรื่อยๆมันไปเรื่อยๆแล้วสามคูณสามไปเก้าบาทก็เว้ย เก้าบาทอีกแล้ว อะไรของมันว่าไปกันต่อจังหวะนี้มันเยอะหน่อยเว้ยเท่าไหร่วะเท่าไหร่ห้าสิบเจ็ดบาทเว้ย ยังไม่อยู่แค่นั้นแน่นอนปังไปกันต่อแล้วมันก็มาคงสาม สี่สิบห้าบาทเว้ยอะไรแล้วว่าจะตะโกงทำหมายว่าอะยังไงผังไปผังมากดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้วัวรวยละกลางสำหรับ channel เกมเป๋าตุงของวัวนะไปกันต่อไปกันต่อมังห้าแล้วมังระเบิดยังไงมังมาไหมมังมาไหมจังหวะนี้มังมาอีกแล้วโว้ยสามสิบคูณสามเก้าสิบบาทโว้ยมาโจ๊กเกอร์มาสองตัวเลยทีนี้บวกอีกสิบสามรอบเว้ย ยังไม่หมกง่ายๆยังไม่ตายกันง่ายๆแน่นอนสำหรับว่าวังนี้มากับดวงแล้วก็มันก็อะไรระเบิดมาอีกไม่ไม่มาว่ะสิบห้าคงสามจังหวะนี้ไปสี่สิบห้าบาทโว้ย ยังไม่หยุกแน่นอนไปกันต่อ แม่วังนี้ ที่เฮฮาปาจิงโกะไม่ใช่อะไรนะมันเข้าง่ายรวดเร็วเหลือเกินยังไงก็มีเงินกลับบ้าง ยังไงก็เป๋าตุงกลับบ้างแน่นอนวังนี้ดูแล้วจากโงเ่เฮงของวอแล้วไปกันต่อไปกันต่อสิบเอ็ดรอบ สิบเอ็ดรอบ ยังอยู่ ยังไม่จบแน่นอนแล้วมันก็ยิงกลางไอ้บ้าเอ้ยอยู่กลางแค่นี้ยิงกลางไม่ลง มึงบ้าหรือเปล่า ใครสนใจเกมแนวนี้เป็นแฟนของโจ๊กเกอร์อย่าลืม add กันมาเยอะๆเลยละกันนะว่าใส่ลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิป อืมแล้วพวกนี้แม่งยิงกันโด โอ้ย มันอยู่กันแค่นี้มันยิงกันไม่ลง บ้าหรือเปล่า ไปกันต่อสี่รอบสุดท้ายยังไง ไม่มาเว้ยมันมันเงียบไปเลยเว้ย มาโหมันเงียบเลย แล้วมันก็เงียบกันอยู่ อ่ะมังมามังมาไหมมาไม่ไม่มาไม่มา มารอบสุดท้าย หนึ่งร้อยบาทคงสาม สามร้อยบาทโว้ย อืมทั้งหมกทั้งวังวังนี้ เจ็ดร้อยสิบเจ็ดบาทก็กำไรแล้วเป๋าตุงกลับบ้างอีกแน่นอนวังนี่ไม่ต้องห่วงเลยหากใครสนใจอย่าลืมแอคมากันเยอะๆละกันสำหรับเกมเป๋าตุงของอ้วนนะอ่ะกดไปอีกสักหน่อยละกัน ไม่มีอะไรวะ อืมเอาต่อดีหรือเปล่าหรือยังไง จำ แหมก็อย่าลืมละกันนะเกมนี้เป็นเกมค่ายใหม่ที่เพิ่งมาลงเลยซึ่ง บอกไว้ก่อนเลยว่า ถ้าพวกเลิกไปหาที่อื่นเล่งมันคงไม่มีให้เล่งหรอกเกมแนวโจ๊กเกอร์แบบนี้แล้วก็เข้า free spin กันง่ายๆว่าเล่งให้เห็นแล้วว่ามันหมุนไม่กี่ทีทุนแค่สามร้อยกว่าบาทนี่วังนี้บอกกลับมานี่มีตั้งเท่าไหร่เจ็ดร้อยกว่าบาทกันเลยเกมนี้ง่ายอ่ะหมุนต่อ โฆษณาแล้วก็หมุนต่ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ถ้าอยากเล่งแล้วก็แอคมาเฮ้ยมังมา มาไหม ไม่มาวะอ่ะยังบวกสิบห้าบาทเห็นป่ะเออ ไปเล่นกังเอาละกลางนะ
ถ้าพวกรู้อย่ารวยนะแอคมาเลยละกลางลิงก์ใต้ล่างกดไลค์กดแชร์ให้อัวด้วยละกลางนะไปก่อนละกากีนางว่ะ